ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาติดตั้งตัว vscode นะครับผม Visual Studio Code นะครับ บน KALI Linux นะครับ ก็คลิกเข้ามาเข้าไป vscode คลิกเข้าลิงก์แรกนะครับ จากนั้นโหลดไฟล์ .dev เอ่อก็คือนามสกุล .dev เนี่ยจะติดตั้งเหมือนกันหมดนะครับผม .dev เนี่ย ก็รอมันดาวน์โหลดสักครู่นะครับ มันก็บอกให้เซฟไฟล์ มันจะเซฟไฟล์ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็กดโอเคไปนะครับ show in เอ่อ folder นะกาอันนี้ออกเลยก็เอาไม่โชว์ก็ให้มันโชว์ที่โฟลเดอร์ตรงนี้นะฮะ มันบอกว่า warning you are using the root account you might hurt your system นะ <coughs> ก็เป็นคำเตือนนะ เพราะว่าเราใช้อ่ะตัวตัว root อยู่นะ ก็เอาผมจะเคลียร์ทำไมเนี่ย ก็ ls ดูนะฮะ ก็ใช้คำสั่ง dpkg มันมี สอง วิธีนะ ขีด i เอ่อ code def หรือไม่ก็ใช้คำสั่งอะไรนะ bi อันนี้นะฮะ ก็เราต้องติดตั้งมันก่อนใช่ไหมอืม ก็ใช้ตัวนี้ติดตั้งได้เหมือนกันนะครับ ก็ใช้คำสั่งตัวเมื่อกี้แล้วก็ใช้คำสั่งโค้ดนะฮะ จี ดี บี ไอ นะครับผมเนี่ย <laughs> มันจำง่ายดีนะครับ จี ดี บี ไอ เหรอ <sighs> ง่วงนอนมากเลยครับ ก็กะจะทำคลิปเยอะๆเลยครับ วันนี้ก็นานๆได้มานั่งอัดคลิปแล้วก็ใช้มันเต็มที่ครับ เพิ่งว่างอืม ก็รอมันสักครู่นะครับนานจังแฮะ อ่า หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็เคลียร์มันออกไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้คำสั่งนี้นะฮะ จี ดี บี อ่า เอา จี ดี บี ไอ ขีด i นะฮะ แล้วก็โค้ดตัวนี้ก็คือตัวนี้แหละฮะ ก็รอมันติดตั้งสักครู่นะครับ อาจอยู่ดีๆคอมดับพึบเนี่ยชิบหายเลยนะ ก็เราก็มาดูนะฮะว่าได้หรือเปล่า ได้แล้วนะครับ vscode เท่านี้ก็เป็นการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ